สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ เอา เรามาดูกองเทอร์โบ นี่ครับ เจ้านมเย็น โอ้ ติดตัวนี้แล้วครับนี่ อันนี้อะไรนี่พี่
เนาะ
มันคืออะไร
ยาง
ยาง
อืม
อันนี้กี่วัน
สาม
ดูครับสามวันนะครับเอา ดูสามวัน บอกเลยว่า ไม่น่าจะเยอะ เป็นอาทิตย์ยังได้อะ โอ้
อืม
ดูครับ ไม่มีฝุ่นเลย แต่หม้อน้ำไม่ไหว
อืม ต่อหม้อน้ำ
ที่ที่เป่านี่ก็คือเป่าหม้อน้ำนะ
นะ
กรองนี่ ไม่ต้องก็ได้เนาะตามจริงอ่ะแต่ก็ยกหัวแล้วก็เป่าเลย
เติมยกไป
นั่นแหละ กรองได้เป็นอาทิตย์ครับตัวนี้ ฝุ่นอยู่เด้วันนี้เนาะรดน้ำยังฝุ่นนะ โอ้ดู เหมือนน้องมะนาวเมื่อวานเลยไม่ค่อยมี
สามสามวันนั่นเอง
ดูสามวันครับนี่ โอ้ถ้าเกิดกรองเดิมอ่ะ
เต็ม
วันเดียวก็เรียบร้อยแล้ว เอาเดี๋ยวเรามารอดูครับ ไส้ในนี่ไม่มีฝุ่นหรอกครับ ยังไงก็ไม่มีนะครับดู นี่ครับไม่มีฝุ่นเลยนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มี <coughs> รถผมทำมาก็จะปีแล้วครับ เอามาดูครับ สามวัน โอ้ แทบจะไม่มีฝุ่นเลยนะเนี่ย
ทุกวัน
อันนี้คือไม่มีนะเพราะว่าปกติมันจะเยอะกว่านี้ครับถ้าเป็นกองเดิม
ถ้ากองเดิมก็ วันเดียวแค่นั้นแหละ
อืมวันเดียวเลย วันเดียวไม่อยากขับเลยเนาะ
นั่นแหละ
ดูครับ เป่าเป่าสองรอบก็หมดแล้วเนาะ นี่ข้อดีครับของกองเทอร์โบหรือว่ากองแก้วกองบนหัว นี่ครับ กองที่อยู่บนหัวข้อดีก็ save ฝุ่นได้เยอะครับ ข้อเสียก็อาจจะทำให้ทางเดินอากาศยาวขึ้นนะครับ อาจจะทำให้รอรอบหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามีผลเยอะไหมนะครับ แต่ที่ผมทำมาก็ไม่ค่อยมีผลอะไรมากนะ รถก็ยังแรงเหมือนเดิมนะครับเผลอๆแรงกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ สองรอบหมด
หมด
ต่อให้ลมไม่แรงก็เป่าได้สบายๆแต่ลมแรงก็ดีเป่าแบบ ละเอียดหมดเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้แปะอย่าง ต้องแปะตัวนี้ด้วยนะ นี่ ต้องแปะตัวฝานี้ด้วยนะครับ ต่อให้ใส่กองใหญ่นะครับถ้าเราไม่แปะแปะไอ้ยางตรงฝานี้ก็มีผลเท่าเดิมครับ มันก็ฝุ่นเข้าเหมือนเดิมเพราะว่าฝานี้มันไม่ได้องศาอยู่แล้วครับ
วิ่งจนลืม
อืม ตอบโจทย์เลย สำหรับแบบไปวิ่งแล้วไม่มีที่เป่ากองเนาะ
เครื่องมันโล่งกว่าเดิมด้วย
นั่นแหละ นี่ครับคันนี้ก็กอง กองหัวเหมือนกันนะ กองนี้น่าจะใช้ได้เป็นสิบปีอ่ะพี่ มันน่าจะไม่ดำสักทีหรอก
เฮ้ยงาน ลองดูว่าสามวันมันยังยังเหมือนเดิม
อ่า เออ ขนาดสามวันยังแบบเหมือนวิ่งเที่ยวเดียวอ่ะกองกองเร็ว
ทีนี้มันก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรเยอะหรอก
ไม่มีเลยเลยเนี่ย มันก็เป็นฝุ่นที่มันหลงหลงมา แต่ฝุ่นจากการวิ่งนี่ไม่มีครับ มีแต่หม้อน้ำต้องเป่า หม้อน้ำรู้วิธีแก้ปัญหาแล้ว ใส่แผงใหญ่ ต่อไปก็ไม่ต้องยกหัวเลยครับ <laughs> ยกเช็คเช็คแค่น้ำกับน้ำมันเครื่อง ร้านยางไม่ได้กินนะ ต่อไป ร้านเป่ากองไม่ได้กิน ช่วยได้เยอะเลยเนาะอันเนี้ย
อืม
แล้วก็ไอ้ฝาเนี่ยเนาะ อันนี้ลูกยางติดเอานี่
ติดละ
แบบแบบไหนลูกยางแบบผมนะ
แต่มันน้อยเกินมันต้องเอาใหญ่กว่านี้นิดหนึ่ง
ลูกยางประตู อ๋อ
ต้องซื้อต้องให้ให้พ่อนนท์ซื้อมาให้แปะ
อืม
ครับ
แต่ซ้ำอีกเนาะ
แต่มัน มัน
ตอนแรกมันน่าจะเข้า ตรงนี้หรือไม่ก็ตรงนี้แหละ
ก็ว่านี่เลยแค่นี้เลย
นั่นแหละ
แต่ในฝุ่นมันเข้าไม่ได้
พอติดนี้ไปปุ๊บช่วยแบบฝุ่นไม่มีเลย ฝุ่นน้อยมาก
เห็นเห็นสาเห็นสาเหตุไหม
เป่าแต่หม้อน้ำครับ กระบะก็แต่ผมจะใส่แผ่น พี อี นะ เพื่อที่แบบเราไม่ต้อง ไม่ต้องแซะนะครับ มันจะ ทำให้เราทำงานได้ดีสะดวกขึ้นนะครับ
ติดไหม เจอแต่หินใหญ่โอ้โห
กระบะบุบมั้งฝาท้ายยากอะเทไปตุ้มตุ้มตุ้มเลย
ตอนแรกไม่ฉีกเดียวอ่ะ แล้วก็เชือก ตามเลยรอบนี้ โอ้
อันนี้ลูกเดียว ถ้าสองลูกมันก็จะดีกว่านี้
สองลูกเลยเป็นเดือนลืม
อืม
อะไรนะ เวลาดินอยู่บนน่ะมันดูดมาเป็นกองจนนี่เลย
ฮะ ไหน
ดินเนี่ย
ทำไม
มันดูดมันดูดออกกระเป๋าออกดูดเต็มนี่เลย
อ๋อ แต่นี่สู้กองแก้วไม่ได้
เออ เดี๋ยวใส่กแก้วหนึ่งใส่โอนหนึ่ง
เออ ดูเสียภาคครับ คันนี้ฝุ่นผมว่าน้อยที่สุดแล้ว น้อยกว่ารถผมอีกนะ ฝุ่นในกรอง เป็นไรพี่ ออกจอกแตก
อ๋อ ดังอันนี้มั้ง
อ๋อ อ๋อดังไอตัวนี้นะ เป็นไร
ไม่รู้หลุดมันแค่ตัวข้อเฉย
อ๋อ ดังได้ยังไง อ่ะโอเคครับ โอ้ โอ้แน่นเลย แข็งแรงเลยครับแบบนี้ แข็งแรงเลย โอ้โห ดูกระบะ เงาเว็บเลยครับ นี่ เป็นกระจกเลยนะ <laughs> แต่ก็ติดเหมือนเดิมแต่ติดน้อย ติดแบบ แบบว่า ติดน้อยมากครับ นี่ กรองแทบไม่มีฝุ่น นะครับ อนาคตก็น่าจะทำกันเยอะครับ กรองแก้ว เพราะว่า เห็นผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางคนบอก วันนี้เออวิ่งแบบรถน้ำไม่มีฝุ่น มันก็ฝุ่นตรงที่บ่อเหมือนเดิมครับ มันเวลาเราถอยอ่ะ ฝุ่นมันแบบตีเยอะมากนะครับ ถอยลงบ่ออะไรเงี้ย นะ ของผมก็กรองแก้วตัวเดียว แล้วจะไปอัพเป็นสองนะครับ เพราะว่าใส่สองตัวรู้สึกว่าอากาศจะเข้าได้เยอะขึ้นนะครับ มันก็จะสะดวกขึ้นนะ ทางเดินอากาศ อันนี้ตัวเดียวเหมือนทางเดินอากาศยังน้อยอยู่ เอามือไปจับดูนี่ มันมันดูดแรงมากเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ